ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาพบกันนะคะ กับวันนี้คณิตคิดสนุกในสัปดาห์ที่ สิบสอง นะคะ กับการแก้โจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาเรามาดูโจทย์ปัญหาแรกนะคะ ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท นักเรียนก็จะต้องทราบก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรบ้าง โจทย์กำหนดว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท แล้วก็วันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ โจทย์ต้องการทราบว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท อันนี้ก็คือนักเรียนก็จะต้องรู้สิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ ต่อไปมามาดูโจทย์ที่สอง สัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ ก้อน สัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก เจ็ด สี่พันเจ็ดร้อย ก้อน เขาอยากทราบว่าสัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อน นักเรียนก็จะต้องรู้ว่าโจทย์กำหนดอะไร โจทย์กำหนดมาว่าสัปดาห์แรกขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ ก้อน สัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก สี่พันเจ็ดร้อย ก้อน สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ เขาอยากทราบว่าสัปดาห์ที่สองเนี่ยโรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อนใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะต้องรู้ว่าโจทย์กำหนดอะไรมา แล้วก็สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนั้นคืออะไร ต่อไปพ่อจ่ายเงินค่าทาสีรั้ว หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท จ่ายค่าทาสีรั้วน้อยกว่าค่าทาสีบ้าน สองหมื่นห้าพัน บาท เขาอยากทราบว่าพ่อจ่ายเงินค่าทาสีบ้านกี่บาท โจทย์กำหนดอะไรมา ค่าทาสีรั้ว หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ค่าทาสีรั้วน้อยกว่าค่าทาสีบ้าน สองหมื่นห้าพัน บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ เขาอยากทราบว่าพ่อจ่ายเงินค่าทาสีบ้านทั้งหมดกี่บาท อันนี้ก็คือเป็นการแก้โจทย์ปัญหา ต่อไป เรามาดู ถังเก็บน้ำมีความจุ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร โอ่งมีความจุมากกว่าถังเก็บน้ำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร โอ่งมีความจุกี่ลิตร ถังเก็บน้ำมีความจุ ตัวเลขผิดหน่อยนะคะนักเรียน หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร โอ่งมีความจุ หนึ่งหมื่น โอ่งมีความจุมากกว่าถังเก็บน้ำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร เรายังไม่รู้ว่าโอ่งจุทั้งหมดกี่ลิตรใช่ไหมคะ แต่มันจุมากกว่าถังเก็บน้ำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร นักเรียนก็จะต้องรู้ว่าโจทย์กำหนดมาว่าถังเก็บน้ำมีความจุ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร โอ่งมีความจุมากกว่าถังเก็บน้ำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร อันนี้คือโจทย์กำหนดมา แล้วสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ โจทย์ต้องการทราบว่าโอ่งมีความจุกี่ลิตร นักเรียนก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บวกกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นความจุของโอ่ง เพราะฉะนั้นโอ่งมีความจุ หนึ่งพัน เออ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร นี่ก็มาบวกกัน เรามาดูโจทย์ปัญหาข้อสอง ชาวสวนขายทุเรียนได้เงิน หกหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ขายเงาะได้เงิน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ชาวสวนขายมังคุดและเงาะได้เงินกี่บาท ขายเงาะได้เงิน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ขายทุเรียนได้เงิน หกหมื่นห้าพันสองร้อย บาท โจทย์กำหนดมาว่า ชาวสวนขายทุเรียนได้เงิน หกหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ขายเงาะได้เงิน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบเขาอยากทราบว่าชาวสวนขายมังคุดและเงาะได้เงินกี่บาท แล้วเนี่ยก็ต้องเอามาบวกกัน บวกกันได้ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ก็คือชาวสวนขายมังคุด ชาวสวนขายเงาะและทุเรียนรวมกัน ต่อไป เขาบอกว่าแม่มีเงิน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ออมสินมีเงิน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เขาถามว่าออมสินมีเงินมากกว่าแม่กี่บาท โจทย์กำหนดมาว่าออมสินมีเงิน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท แม่มีเงิน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท เขาอยากทราบว่าออมสินมีเงินมากกว่าแม่กี่บาท ก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ลบกับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ก็จะได้ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ อันนี้คือออมสินมีเงินมากกว่าแม่ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ต่อไป การแก้โจทย์ปัญหา นักเรียนจะทำได้โดยนักเรียนต้องอ่านทำความเข้าใจกับโจทย์ปัญหาก่อน วางแผนแก้ปัญหา แล้วก็หาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ต่อไปเรามาดูการสร้างโจทย์ปัญหา การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ เขาจะกำหนดประโยคสัญลักษณ์ให้ว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ลบกับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นักเรียนจะสร้างโจทย์ปัญหาว่ายังไง นี้ครูสร้างว่าวันใหม่ต้องการปล่อยปลาดุก เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ตัว ปล่อยไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ตัว อันนี้คือเราได้โจทย์บอกแล้ว ทีนี้เราอยากสร้างให้มันเป็นโจทย์ปัญหา เราก็ต้องมีโจทย์ถามด้วย มันจะได้ครบสมบูรณ์แบบ ครูก็เลยบอกว่าวันใหม่ต้องซื้อปลาดุกมาปล่อยเพิ่มอีกกี่ตัว เห็นไหมคะ วันใหม่ต้องการปล่อยปลาดุก เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ตัว ปล่อยไปแล้วก็ต้องมาลบกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ตัว วันใหม่ต้องซื้อปลาดุกมาปล่อยเพิ่มอีกกี่ตัว นักเรียนก็เอามาลบกัน อันนี้ก็จะได้โจทย์ปัญหาการลบ ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ วันใหม่ต้องการปล่อยปลาดุก เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ตัว ปล่อยไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ตัว วันใหม่ต้องการซื้อปลาดุกมาปล่อยเพิ่มอีกกี่ตัว อันนี้ก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ครูก็สร้างว่า ฟาร์มแห่งหนึ่งเลี้ยงไก่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตัว เป็นไก่ตัวผู้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัว รวมมีไก่กี่ตัว โจทย์ข้อนี้ก็จะได้ว่า ฟาร์มแห่งหนึ่งเลี้ยงไก่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตัว เป็นไก่ตัวผู้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัว รวมมีไก่ทั้งหมดกี่ตัว การสร้างโจทย์ปัญหา นักเรียนจะต้องมีทั้งส่วนสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถาม นอกจากนี้การสร้างโจทย์จะต้องมีความเป็นไปได้และสมเหตุสมผลนะคะนักเรียน คณิตคิดสนุก สวัสดีค่ะ